สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube กันทุกคนด้วยนะครับ เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่าพัดลมไฟฟ้าเครื่องแรกเนี่ยใครเป็นคนประดิษฐ์และประดิษฐ์มาเพื่ออะไร นอกจากจะปัดเป่าความร้อนให้กับคนได้เย็นชื่นฉ่ำแล้ว ยังมีจุดประสงค์อื่นอีกหรือเปล่า หรือแค่สร้างความเย็นชุ่มฉ่ำเพียงอย่างเดียว วันนี้ก็เลยอยากจะเอาเรื่องของผู้ชายผู้ที่สร้างพัดลมเครื่องแรกของโลกเนี่ยมาให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสิ่งแรกของโลกนะครับ ฝากกระแทกไลค์สไลด์ซับสับกระดิ่งเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับประวัติคร่าวๆของชายผู้ที่เริ่มคิดค้นพัดลมเครื่องแรกของโลกนะครับมีชื่อว่าชอยวิลเลอร์นะครับวิลเลอร์นะครับเกิดในนครนิวยอร์กเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมคริสตศักราช หนึ่งแปดหกศูนย์ นะครับเขาเป็นบุตรชายของเจมส์เอ็ดวินแอนด์วูดนะครับตระกูลสกัตวิลเลอร์นะครับพ่อของเขาเป็นทนายความในนิวยอร์กเป็นบุตรชายของอาโรนนักเก็งกำไรที่ดินของวอเตอร์นิวยอร์กที่มาจากเดิมนะครับที่รัฐแบล็กสโตนแมสซาชูเซตส์แม่ของวิลเลอร์เป็นลูกสาวของเดวิดชายเลอร์สกัตเป็นประธานธนาคาร First National Bank of Waterloo ในนิวยอร์กกัตเป็นลูกหลานรุ่นที่ แปด ของโดมินีกีเดียนสกัตซึ่งตั้งรกรากอยู่ในออลบานีนิวยอร์กก่อนปีคริสตศักราช หนึ่งหกห้าศูนย์ นะครับและหน้าตาของพัดลมเครื่องแรกนะครับมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ โอเคครับ ใหญ่ๆหน่อย คราวนี้ลองมาดูเรื่องราวของพัดลมตัวแรกของโลกว่ามีการเกิดขึ้นที่ใดเมื่อใด และในยุคสมัยนั้นนะครับมีความนิยมมากน้อยแค่ไหนกำเนิดนะครับของพัดลมตัวแรกของโลกนะครับพัดลมตัวแรกของโลกนะครับได้มีการประดิษฐ์ขึ้นมาโดยชอยวิลเลอร์ซึ่งเขามีอายุเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้น โดยตอนแรกนั้นเขาได้เข้าทำงานที่จาบลอสคอฟเป็นช่างไฟฟ้าเพื่อวางระบบไฟฟ้าใต้ดินนะครับและเขาก็ได้มีการคิดค้นผลิตมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดเล็กขึ้นมา จากนั้นจึงเกิดไอเดียและได้ผลิตพัดลมที่ใช้ไฟฟ้ากระแสโดยตรงจนสำเร็จนะฮะ จากนั้นมาก็มีการพัฒนารูปแบบของพัดลมมาเรื่อยๆนะครับตามยุคสมัยและเทคโนโลยีที่เปลี่ยน ซึ่งเราก็จะเห็นว่ามีความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับเราก็ไปดูความนิยมในยุคนั้นๆนะครับกว่าจะกลายมาเป็นพัดลมที่สามารถนำมาใช้งานได้อย่างสะดวกสบายก็ต้องผ่านการคิดค้นการทดลองต่างๆทำให้พัดลมเป็นที่สนใจของผู้คนมากมาย นอกจากจะใช้กันตามบ้านแล้วตามโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ ก็มีการประยุกต์ใช้พัดลมเพื่อระบายความร้อน หรือพัดลมตัวเล็กที่ใช้กับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ จนมีการก่อตั้งบริษัทและการขยายกิจการอุตสาหกรรมด้านอิเล็กทรอนิกส์ที่มีขนาดใหญ่มากขึ้นจนติดอันดับ สาม ของสหรัฐอเมริกากันเลยทีเดียว พัดลมในยุคปัจจุบันนะครับเพื่อนๆ ลองคิดดูว่าหากว่าเราไม่มีพัดลมที่เราใช้ใช้กันอยู่เนี่ยเชื่อว่าการดำรงชีวิตในการอยู่บ้านตามบ้านเรือนสถานที่ต่างๆอะไรเงี้ยก็คงจะเป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิตอย่างมากแน่นอนนะครับโดยเฉพาะในช่วงฤดูร้อนที่อาจมีเพียงวิธีเดียวที่จะช่วยคลายความร้อนได้ก็คือการใช้มือพัด แต่ว่าก็อย่างว่าเนาะมันก็คงจะเหนื่อยนะแต่เมื่อมีพัดลมเกิดขึ้นมาจึงทำให้ความสบายเนี่ยมันเกิดขึ้นใช่ไหมเพื่อนๆแล้วก็ช่วยผ่อนคลายความร้อนได้อย่างดีที่สุดแต่ก็ต้องแลกมาด้วยการต้องจ่ายค่าไฟ และแน่นอนครับปัจจุบันนอกจากจะมีพัดลมมาช่วยคลายความร้อนแล้วก็ยังมีการมาเป็นแบบเป็นแอร์อะไรอย่างงี้เนาะในยุคปัจจุบันที่เราใช้กันส่วนใหญ่ก็จะเป็นแอร์นะเพื่อนๆโอเคครับผมเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับพัดลมตัวแรกของโลกนะครับเข้าตาเพื่อนๆบ้างไหมฮะอ่าอยากได้หาซื้อไว้สักเครื่องไหมฮะใหญ่ดีนะ <laughs> น่าจะพัดแรงดีเหมือนกันโอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ ฝากกระแทกไลค์สไลด์ sub สับกระดิ่งให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรจะเอามาเล่าให้ฟังเนี่ยติดตามกันไว้เลยสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ